อ่อนนะมึงอ่ะ
อ่ะยอมแพ้ไปหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวมามาเป็นชุดเป็นชุด
มานะว่าไงคะ
สู้ตายคะ
อ่า ปากกระเสือว่าไงคะ
สู้แค่ตายเหรอวะเนาะ สู้แค่ตาย
อ่าเจ้าของวันเกิดยังยิ้มได้อยู่นะคะ อ่า
เออ
หนุ่มบอกยัง
เมา
แต่กูยอม
ไม่ได้จัดยังไม่ได้จัด
แต่กูยอมแพ้แล้วอ่ะ
อืม
ยังไงนะคะอีกทีหนึ่ง เอ้า
เฮ้ยคุย
แม่สู้เลย
ไปหลายแล้วไปหลายแล้วไปหลายแล้วอืม มึงโมมีใครหลับเลย
เพื่อนรักอ่ะ อาจจะทำให้เราอ่อนไหวลงบ้าง
อืม
แต่เรายังต้องสู้อีกต่อไป
อื
โอ้อะไรของมึงเนี่ย
ม
เครียดเลย
เริ่มนำเนา
เอาโหสิให้กับตูน
มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชวนผมไปเลยอ่ะวันเนี้ย
เออ ไว้
ตูน
ไว้อะไร หนึ่งนาทีครับ
โอ้แต่มันถึง ถึงเวลาสุดยอดมันก็สุดยอดนะ
อืม
นะ
อันนี้บอกน้อยใจก็ไอ้หนุ่มไอ้ก็ไอ้
เฮ้ยทำไมเราวนมาหาตูนได้เนี่ย
มาเท่าไหร่
อืม
เองอ่ะ
ไม่แล้ว มันคิดอะไรอยู่ของมันเราก็ไม่รู้นะ
เออ เออ
อ๋อ
จะบอกให้เลยแบบ
ตอนนั้น
อ่ะชนชนชน
มาชวนชวนอะไรจีอ้ว
อืม
ชนชน
ก็ชิงชนเหรอเด้เนี่ย
ชน
เนี่ยชลบุรี
อืมเนาะ
มานะ
ทุกเวย
เฮ้ยกระจอกว่ะลิขิต
สุดยอดหญิงเลย
ก็แค่คิดนั่น
เป็นฉันบ่ได้กาเลยนะ
เงินน่ะแม่นแล้ว
โอ้เคย
มานะ
กินอยู่เห็นนะ
อืม
ไข่ผมแป๊บจะไป
เห็นเก่งไหมเห็นเก่งไหม
มันก็เก่งแต่ชื่อมันนั่นแหละ
มาเลย
เก่งอ้าขาหน่อยเก่งอ้าขาหน่อย
มาจีไหม แกมา
แต่ลองเมียมันมาด้วยวะเงียบปะเทือนนี่แหละ
เออ
เข้าห้องนอน
คน เออ
เคลียร์
อืมไปนอนกันเด้อว่าเด้อ
ดูหน้าตา
พรุ่งนี้ทำงาน
หน้าแม่งยังโหด
อืม
มีเรื่องใครไม่เป็น
อืม
เขาไม่คนหาเรื่องเว้ย
อืม
ขนงอกทุกที่ครับยกเว้นหัว
อ่ะ Happy birthday to you.
เอาแล้วครับเล่นเองเองคนเดียวแล้วครับ
อ้าว
ไปไหนแล้ว
แต่ว่า